สวัสดีครับลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับ มื้อนี้พาพี่ๆน้องๆมาอยู่ข้างป่าข้าวโพดครับป่าข้าวโพดของลุงจงเนี่ยนี่ ป่าข้าวโพดน้อย <laughs> อันนี้ต้นมันบ่สมบูรณ์ครับ ต้นมันบ่สมบูรณ์ พอดีช่วงลุงจง หยอดมันบ่ถืกฝนเนาะพี่น้องเนาะบ่ถืกบ่สบจังหวะกับฝนตกก็เลยได้สภาพส่ำนี้แหละพี่น้อง หม้องงามก็งามพู้ช่วงไกลๆงามช่วงใกล้ๆหม้องลุงจงยืนนี่บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาหว่านปุ๋ยนอกรอบ เป็นหยังจั่งว่าปุ๋ยนอกรอบ คือนี่แหละครับ ข้าวโพดมันมีต้นน้อยต้นใหญ่นี่ลุงจงเลยมาหว่านปุ๋ยนอกรอบ เพราะว่าปกติแล้ว รอบการให้ปุ๋ยของแปลงของลุงจงนี่ก็น่าสิอยู่ประมาณอีกอาทิตย์หน้าครับ อีกอาทิตย์หน้าสิได้ให้ปุ๋ยเนาะ สิได้ให้ปุ๋ยบัดนี้ ลุงจงก็เลยมาให้นอกรอบก่อน เพราะว่าหม่องมันบ่งามครับหม่องนี้มันบ่งามเนาะ เนี่ยพี่น้องซุมนี้ ต้นก็สิประมาณ20ถึง3 20ถึง25เซนล่ะพี่น้อง บัดหม่องนี้มันบ่ทันได้ถึง15เซนเลยนี่เนาะ หม่องนี้บ่ทันถึง15เซนดี ลุงจงก็เลยเอาปุ๋ย ยูเรียมา อ้อยๆนิดนึงคือหว่านแบบห่างๆนะครับบ่ได้หว่านทีแล้วก็บ่ได้หว่านหมดแปลงหว่านเฉพาะช่วงที่มันเป็น ต้นน้อยๆจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ หม่องมันต้นน้อยๆจังซี่เพราะว่าฝั่งนี้มันต้นใหญ่แล้วนี่ฝั่งนี้มันต้นใหญ่แล้ว20ถึง25เซนแล้ว แต่ฝั่งนี้มัน10กว่าเซน15เซน ประมาณนี้ลุงจงก็เลยเอาปุ๋ยมาอ้อยนิดนึง ก็บ่งามปานใดเนาะพี่น้องเนาะบ่เสมอปานใดบ่สม่ำเสมอปานใดมัน ลุงจงกับมือใหม่ หม่องงามก็งามอยู่ครับหม่องงามก็งามอยู่30เซนละ30เซนละอายุ1เดือนก็สิใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า ช่วงนี้หัวจะได้2อาทิตย์เศษๆบ่ทันถึง3อาทิตย์ดีครับ บ่ทันถึง3อาทิตย์ดีเนาะ ก็สำหรับมือใหม่ สำหรับเกษตรกรใหม่เนาะพี่น้องเนาะ จังลุงจงเนี่ยก็ถือว่าใหม่ใหม่เลยเพราะว่าบ่เคยเฮ็ด ข้าวโพดบ่เคยเฮ็ดไร่ข้าวโพดครับ พอดีก็ มาเฮ็ดปีนี้เป็นปีแรกแล้วก็เป็นแปลงแรก ก็ตะกุกตะกักอยู่ครับตะกุกตะกักอยู่บ่ มันจังได๋มันบ่คล่องเนาะเพราะว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดต้องอาศัยน้องเขย ต้องอาศัยน้องเขยผู้เพิ่น เฮ็ดตลอดเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวลุงจงสิพาไปเยี่ยมแปลงของเพิ่นเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดประสบความสำเร็จ แต่ว่าลุงจงนี่ยังบ่ทันประสบความสำเร็จครับเพราะว่าแปลงนี้เป็น แปลงแรก เป็นแปลงแรก สำหรับมือใหม่สำหรับเกษตรกรมือใหม่รายใหม่ที่คิดอยากเป็นเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวโพดนี่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาของจังลุงจงเป็นตัวอย่างเนาะ ของลุงจงเป็นตัวอย่างเนี่ยก็สิมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง ลุงจงลงทุนไปกะเดี๋ยวสิบอก รายละเอียด นิดนึง ขั้นแรกก็เฮาเตรียมพื้นที่เตรียมดินเนาะพี่น้องเนาะเตรียมพื้นที่เฮามีพื้นที่แล้วเฮาก็ต้องมาเตรียมดินไถพรวนรอบนึง ไถดะรอบนึง ถ้าเฮามีผาน4ผาน3ผาน4ได้ก็ดีพี่น้องไถผาน3ผาน4ก่อนรอบนึง แล้วก็ตากดินไว้จักประมาณจัก4มื้อ5มื้อกะว่าหญ้ามันตายแล้วเนาะหญ้ามันตายแล้วเฮาก็ มาไถแปรอีกรอบนึงพี่น้อง เอาผาน7ผาน6ผาน5ผาน5 6 7นี่แหละมาไถแปรอีกรอบนึง ไถแปรไว้จัก อีกจัก 2-3 มื้อ อีกจัก 2-3 มื้อเดี๋ยวเฮาก็มาหว่านปุ๋ยห้องพื้นพี่น้องหว่านปุ๋ยขี้ไก่เด้อ หว่านปุ๋ยขี้ไก่ห้องพื้น แล้วก็ไถกบ แล้วก็ เตรียมที่สิหยอดบางคนก็มีโรตารี่ก็โรตารี่ปั่นเพื่อปรับหน้าดินให้มันเสมอเด้อพี่น้องเด้อ ปรับหน้าดินให้มันเสมอแล้วก็ เตรียมตัวหยอดได้เลย ขั้นตอนการเตรียมดินเนาะอยู่ประมาณนี้ แล้ววันนี้ต้นทุนในการซื้อเมล็ดพันธุ์ แต่ละพื้นที่ก็อาจสิราคาบ่เท่ากันเนาะพี่น้องเนาะ จังลุงบ้านลุงจงแถวบ้านลุงจงเองก็ ร้านค้าอยู่คนละตำบลอยู่คนละอำเภอนี่ก็ แค่อยู่คนละตำบลนี่ก็ ราคาต่างกันเด้อพี่น้องเด้อราคาต่างกันอยู่ประมาณ20 บาท ลุงจงก็สิบอกคร่าวๆเรื่องราคาก็อยู่ที่เมล็ดพันธุ์ก็อยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทไปถึง 2,000 กว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่เฮาสิเลือกเอาว่า ยี่ห้อใด ราคาก็อยู่ประมาณนี้1,600 1,700 พันเริ่มไปแต่พันกว่าบาทแต่พี่น้องเริ่มไปตั้งแต่พันกว่าบาท ไปฮอด 2,000 กว่าบาท สำหรับถนนราคาของเมล็ดพันธุ์เนาะ ปุ๋ยก็คือกันเฮาเรียกเอา ราคาจาก หลักร้อยไปฮอดหลักพันละพี่น้องปุ๋ย เรียกเอา ในช่วงแรก เอาของแปลงลุงจงเป็นตัวอย่าง13 12ไร่13ไร่13ไร่ก็ใส่เมล็ดพันธุ์อยู่50กิโลเด้อพี่น้อง ใส่เมล็ดพันธุ์อยู่50กิโล เมล็ดพันธุ์50กิโลได้13ไร่ แล้วก็ใส่ปุ๋ย5กระสอบ ปุ๋ย5กระสอบ ตอนหยอดนี่พี่น้องเนี่ยตอนหยอด ใส่พร้อมหยอดเนาะ ใส่พร้อมหยอดนี่มีปุ๋ย5กระสอบแล้วก็เมล็ดพันธุ์กะ50กิโลครับสำหรับลุงจง13ไร่เด้อพี่น้อง เอาหยอดแล้ว หยอดแล้วก็ลุงจงเฮ็ดคลิปไปแล้วล่ะคลิปนึงไป พ่นยาฆ่าแมลงพ่นยาฆ่าหนอนช่วงอายุ15มื้อนะครับช่วงอายุ ข้าวโพดเกิดได้14 15มื้อละประมาณนี้ละหนอนมากมัก อันนี้ก็ยังมีร่องรอยการกินอยู่แต่ว่ากับมือตั้งมันเป็นร่องรอยการกินตั้งแต่รอบแรกแล้วพี่น้อง ตั้งแต่อายุ10กว่ามื้อเนี่ยลุงจงพ่นยาไปแล้วแต่คลิปก่อนเนาะ มื้อนี้ก็ถือซะว่ามาอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งเนาะข้าวโพดก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง20ถึง30เซนแล้ว20 25 30เซนประมาณนี้ หม่องงามก็งามหม่องบ่งามก็บ่งามเนาะ เอามาเว้าสู่ฟังครับ เป็น เรื่องเล่าเนาะเป็นเรื่องเล่าเนาะบ่แม่นความรู้ดอกเพราะว่าลุงจงเอาความเล่าเอาเรื่อง ราวของเจ้าของนี่ล่ะมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้ออัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่ง